มาเอาชีวิตรอดกันต่อ คลิปนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla 2 สำหรับวันที่ 26 พฤศจิกาวันนี้ เดี๋ยวผมจะตามตารางเอาชีวิตรอด ตอนนี้มีการสับเปลี่ยน เนื่องจากเมื่อวานมีภารกิจที่โรงทานวัดชโยอ่างทอง มาเอาชีวิตรอดกัน EP 2 ไม่อย่ารอช้าไปกันเลยครับ วันนี้เดี๋ยวจะใกล้สอบและ สอบเก็บคะแนนเดือนนี้แหละ คืออะไร คืออะไร คือพระอาทิตย์ยังไม่เพิ่ม มา หาแกะ ล่าหาแกะกันต่อ จริงๆอ่ะ ตรงนี้นะครับ เราขออนุญาตขุดหลุม หุยคืออะไร ทำไมหัวใจยังไม่เพิ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้แย่มาก แย่มากทุกคน มา ตามตารางที่ได้มานะ เขามอบหมายให้เราไปออกสำหาประดิษฐ์อันนี้ เดี๋ยวไปฝังตัวไม่ให้ซอมบี้เห็น คืออะไร คืออะไร ทำไมเดี๋ยวนี้วัตถุน้อยจัง หรืออะไร หรือไม่ครบ หรือไม่ครบ ทุกคนดูดีๆ มันคืออะไร มันคืออะไร เวอร์ชันนี้คืออะไร ทำไมแบบโหเราไม่ได้ปรับโหมด hardcore นะครับทุกคน เราปรับทำเป็นโหมดง่ายนะ มันคืออะไร มันคืออะไร เดี๋ยวต้องไปหาอาหาร นี่ไงอาหาร ดีนะ เราเจออาหารอยู่ในมือเป๊ะเลย ที่เราแวะกันนัดกันไปว่าเราจะไปขุดแร่ใช่ไหม เพราะตอนนี้แร่ยังไม่มี มา ตอนนี้เลย มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร ไปกดติดตามด้วยนะ จริงๆผมเอาชีวิตรอดไม่เป็นแหละ บอกแล้วนะ บอกไปทุกคลิปเลยนะครับ คลิปเนี้ยคิดกันอยู่ ทำไมไม่กดติดตามล่ะครับ ต้องไปกดตอนนี้เลย ผมต้องครบ 30 ซับ ภายในเดือนนี้ ถ้าเดือนนี้ไม่ครบนะ ผมจะสั่งให้กดติดตาม ต้องครบ 30 ซับ ภายในวันที่ 5 ธันวานี้ กดติดตามตอนนี้เลยครับ 30 ซับ พอต่อไป 60 ซับในช่วงปีใหม่ ปีใหม่อย่าลืมนะ ต้องถึง 60 ซับ ในช่วงนั้นนะ 90 ซับ ช่วงวันที่ 7 มกรา ส่วน 120 ซับ ช่วงวันที่ 14 มกรา แล้วก็ 150 ซับ ในวันที่ 25 มกรา โห คืออะไรเนี่ย อะไรลึกขนาดนั้นทุกคน กลัวกันไหมครับ กลัวซอมบี้กันไหมครับ เอ้า มา ประดิษฐ์เหล็กก่อน เมื่อไหร่หาเหล็กไม่ ประดิษฐ์หินก่อน หาหินไม่เจอแล้วตอนนี้ หินไม่รู้ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้ทำไมแย่จังเลยอ่ะทุกคน แย่นะ ไม่ใช่ว่ามันดีขึ้นนะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับทุกคน อีกแบบหนึ่งก็คือว่า เวลาใช้ ID ใช่ไหม ปกติ อย่าง Conquest 1อ่ะ มันไม่ได้ครับทุกคน เมื่อก่อนได้ ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ แล้วก็อีกอย่างคือ ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือแย่มาก ไปศึกษามอบหมายมา อุปกรณ์ไม่ครบเลยครับทุกคนในการเอาชีวิตรอดเนี่ย ที่จริงมันต้องมีป้องกันซอมบี้ใช่ไหม วัสดุอุปกรณ์พวกเนี้ย คืออะไร มันคืออะไรล่ะ นี่ไง ว่าแล้ว ทุกคน เฮ้ย คืออะไร มืดแล้วเหรอ ทำไมมืดไวจังอ่ะ มืดแล้วเหรอ เฮ้ย 6 โมงแล้วเหรอเนี่ย ซันเซ็ตแล้วเหรอ ซันเซ็ตแล้วเหรอครับ 6 โมงเย็นแล้วเหรอ ซอมบี้คงน่าจะไม่ขึ้นมาตรงนี้หรอก ขึ้นมานี่ก็แย่ละสิ เดี๋ยวนี้หัวใจก็ไม่เพิ่มขึ้นแบบโอ้โห เพิ่มขึ้นอะไร เพิ่มขึ้นอะไรช้าขนาดนั้นเนี่ยทุกคน เฮ้ยมืดแล้วเหรอ มืดบ้าอะไรไวขนาดนั้นเนี่ย ไปหาแกะเร็วๆครับ เดี๋ยวซอมบี้เข้า หัวใจยิ่งไม่เพิ่มขึ้นอยู่ครับ ไปหาแกะตอนนี้ว่องไว ทำไมแกะที่นี่น้อยลง คืออะไร นี่ไงเจอแล้วแกะ เจ้าน้องแกะของเราเนี่ย เจอแล้วครับ นี่ไงครับ อุ้ย มืดแล้ว อุ้ย มาแล้ว อุ้ย นี่ไง ดีนะ เราได้ทำภารกิจ คืออะไร อุ้ย นี่ โอ้โห บอกแล้ว มันยิงมาจากที่ไกลได้ด้วยเหรอ โอ้โห มันยิงไกลได้ด้วยอ่ะ สเกเลตันอ่ะ อีกแล้ว อีกแล้ว ต้องหนี ต้องหนีแหละ สเกเลตันตัวนี้ อีกแล้ว อีกแล้ว ยิ่งหัวใจไม่เพิ่มขึ้นอยู่ อ้าว โอ้โห อีกแล้ว ตายอีกแล้ว ตายไปเพื่อจะตายไปเพื่ออะไรอ่ะ โอ้โห ยิ่งหัวใจไม่เพิ่มขึ้นอยู่ มันซูมก็ไม่ได้ด้วยครับทุกคน นั้นเราก็ปิดคลิปแล้วแหละ ไม่ได้ดิ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทำไมหัวใจไม่เพิ่มขึ้นเลย สเกเลตันบ้าอะไรยิงไกลได้ด้วย แล้วเน้นให้เราตายแต่สเกเลตันไม่ยอมตายไงครับทุกคน อุปกรณ์หาไม่เจอแล้วเนี่ย โอ้โห เราต้องผ่านตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมครับ สเกเลตันตื่นเช้ามาเพื่อสิ่งนี้แหละ มา ต่อ โอ้โห เนี่ยเหรอย่านเนี้ยตายได้ด้วยเหรอ มา ต่อ เราเบื่อ skeleton และ ดีนะ ซอมบี้ไม่มาฆ่าเรา มีแต่ skeleton เนี่ยแหละ ล้วนๆแล้วเราเจอแต่ creeper หรือ skeleton ล้วนๆเลยครับ เออ นี่ไง ที่โดนฆ่าตัวตายไง ตรงนี้แหละผมหาเจอแล้ว เราต้องอพยพหนี นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว จุดที่ skeleton ฆ่าเรา ไปต่อ เดี๋ยวเสียเวลา skeleton อีก ตามที่มอบหมาย เขาให้เราไปหา อุปกรณ์ก็ไม่ครบไง ก็แบบนี้แหละ ไม่ครับ เดี๋ยวนี้ก็แบบนี้แหละทุกคน มันคืออะไรเนี่ย โห ไม่ครับ เดี๋ยวนี้นี่ทำให้เราทำไม่เป็นเลยครับทุกคน เอ้า เฮ้ย ตอนเที่ยงแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ก็อย่างเนี้ยแหละ อย่างเนี้ยแหละครับ ก็พากันหลงทางอย่างเนี้ยแหละ ได้ยินเสียงอะไรแวบๆ เออ นี่ไง เรือ อยากนั่งเรือต้องนี่ครับ แต่ขอร้องแหละ อย่าให้มีคนไปขโมยก็แล้วกัน เดี๋ยวเอาเรือไปหาหมู่บ้านก่อน ขี่เรือไปหมู่บ้านก่อน หมู่บ้านอยู่ไหนนะ ริมข้างทางไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยว EP ต่อไปสร้างบ้านนะ EP นี้ยังไม่พร้อม EP นี้ยังไม่พร้อมสำหรับการสร้างบ้าน เดี๋ยว EP หน้านะ EP หน้าก็มาพอดีแหละ วันสัปดาห์นี้พอดีแหละ EP 3 ตามตารางที่ได้มาจากการปาเป้า EP หน้าไง พอดีเลยครับ พอดีเลย บอกแล้วนะ ผู้ติดตามเยอะเท่าไหร่ในเกมก็จะหลากหลายขึ้น เยอะขึ้นเรื่อยๆ โดย Roblox เนี่ย เขาก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แมปก็จะได้เล่นหลากหลาย ไม่เหมือนเราเล่นแต่ Livetopia Canterbury หรือ Brookhaven หรืออะไรเนี่ย ไม่รู้ สัปดาห์นี้ไม่มีเล่น Brookhaven นะ อย่าลืม ตามตารางที่ได้มา สัปดาห์นี้ไม่มีเล่น Brookhaven นะ เพราะมีปาเป้าได้เกมอื่น อย่าลืมนะ สัปดาห์นี้ไม่มีการเล่น Brook เจอแล้ว เจอแล้วครับ เจออย่างฉับพลันเลย มันก็อยู่ในเนินเขาทำไมเรามองไม่เห็นเลยอ่ะ มันก็อยู่ในเนินเขาแท้ๆ มา เจอและหมู่บ้าน มา เย่ เราบรรลุ จนถึงหมู่บ้านแล้ว ยูเย เอเชียต้นกายผมยังไม่ได้อัดคลิปเลย เสาร์อาทิตย์และ ยังไม่ได้อัดคลิปเลยอ่ะทุกคน ขโมยฟางข้าวดีกว่า นี่ไง อย่าบอกนะ ตัวนี้จะมาฆ่าเรา อย่าบอกนะครับ มา เยี่ยมชมวิถีชีวิตของชาวหมู่บ้านแห่งนี้นะ มา ขโมยก่อน ลำดับแรก เราต้องการสิ่งนี้ เยี่ยมชมวิถีชีวิต อ่ะ อีกอันนึง ต้นนี้ละกัน ยังหาถ่านหินไม่เจอเลยอะ ถ่านหินอยู่ไหนนะ หาก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ตรงไหนนะ ถ่านหินเนี่ย เอาชีวิตรอดมาหลายวันยังหาไม่เจอเลยครับ ที่เราได้มาใช่ไหม เขาให้เราขุดแบบนี้ นี่ โอ้ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้วทุกคน โอ้โห หมดพอดีเลยครับ เมื่อไหร่ล่ะ ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว โอ้โห จะลืมอะไรนักหนาเนี่ย อ๋อ เราขาดอันนี้ดิ นั้นเราก็ต้องไปตัดต้นไม้เพิ่ม แล้วต้นไม้อะไรอยู่ไหนอะ โห เอาชีวิตรอดกี่วันเนี่ยทุกคน ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย นี่ครับ คลิปเนี้ยก็ดีอยู่ แต่ที่ไม่ดีก็คือ หัวใจเพิ่มช้าไงครับ ไม่พอใจกับการเอาชีวิตรอด อะไร สติ๊กไม่ได้เหรอ คืออะไร โห นี่ มาต่อ ยังไม่หมดอีกเยอะ มีอีกเยอะ มืดจัง ทำไมตรงนี้มืดขนาดเนี้ย โห ไวจังอะ มืดอีกแล้ว ยังหาถ่านหินไม่เจอเลยอะ มืดอีกแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว โอ้โห ว่องไวจริงๆ ยังหาถ่านหินไม่เจอเลยอะ มา 17 นาที ที่เรามาอพยพมาอยู่ตรงนี้ นี่ไง ต่อ นั่นไงเจอและถ่านหิน หามานานเลย เจอแล้วครับ เย้ เจอแล้ว มา สามารถจุดไฟได้แหละ เออ ทุกคน มาต่อ ยังไม่หมด เดี๋ยวคลิปจะจบและ เบื่อ เบื่อเอาชีวิตรอดและ <laughs> จะเบื่ออะไรล่ะ มาคลิปจบแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย